สวัสดีค่ะ อยู่ในรายการ โอ ไอ ซี มันเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์มายากลกันนะครับ คนที่เราจะโชว์มายากลกันค่ะ ไป ไปดูได้เลย ไปดูกันเลย ไอ โอ ไอ ซี อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>
เอ่อฝึกมายากลนานไหมคะ
จะได้ อะครูอาจารย์ประดิษฐ์สอน
อ๋ออาจารย์ฟิลิปรู้จักอาจารย์ฟิลิปไหมครับ โหเป็นนักมายากลระดับประเทศเลยนะครับอืมลองไปเปิดดูนะครับอาจารย์ฟิลิปเป็นคนสอนครับ
โอ
แล้วแบบนี้ต้องเสียตังค์ไหมคะที่ให้เขาสอน
้
เสียครับ
ป่าป่าไม่ได้ไม่ได้โทรหาอาจารย์ประดิษฐ์
<laughs> ใช่
โทรหา
โทรหาตอนนี้อาจารย์ฟิลิปนอกจาก
จริง
จะสอนไปสอนมาก็เลยรักน้องนายก็เลยให้เป็นลูกบุญธรรมแล้วก็ไม่เก็บตังค์แล้วด้วยตอนนี้อ่า
แล้วพี่นายชอบมายากลใช่ไหมคะ
นายชอบไหม
ครับ
<laughs>
แล้วฝึกมายากลยากไหมคะ
เออนาน ครับ
ชอบแต่นานใช่ไหมอืม
ได้
ต้องฝึกบ่อยไหม
บาย
บ่อย
แล้วฝึกฝึกบ่อยนี่คือฝึกทุกวันเลยเหรอคะ
ก็อาจจะไม่ได้ทุกวันแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ถ้าตอนฝึกแรกๆแล้วเนี่ยจะต้องใช้เวลานานหน่อย ที่แรกอาจารย์ก็จะไม่สอนเหมือนกันนะ พอไปเนี่ยก็เหมือนเรา เวลาเขาจะสอนเนี่ยเขาจะดูว่าผู้เรียนเนี่ยตั้งใจหรือเปล่าแต่น้องนายเป็นคนที่ตั้งใจเรียน อย่างสอนอันเดียวเนี่ยถ้าเกิดสอนคนทั่วไปอาจจะสอนแค่ ชั่วโมงเดียวหรือครึ่งชั่วโมงแต่สอนน้องนายเนี่ยบางทีต้องสอนวันหนึ่งสองวันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แต่พอเขาเป็นแล้วนี้เนี่ยเขาจำได้ดีเลย อ่าเดี๋ยวนี้เลยไม่ค่อยได้ฝึกแล้วมาถึงก็สามารถเล่นได้เลย
อุปกรณ์นี่ซื้อเองใช่ไหมคะ
ซื้อเองปะ
เอออะไรอะ ซื้อซื้อ
ซื้ออ่า
ซื้อ
มีกลุ่มกลุ่มเพื่อนไหมคะที่ทำมายากลด้วยกันนะคะ
เออมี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 ครับ
ค่ะ
บวนเบเทครับ
อืม
เอออะไรอะแม่มอสมามีบัวบัวด้วยครับ
อืม
มีแม่อุ้มตุ๊แก้ว
อืม
แม่วิว แม่อะไรอะแม่วารุ อะไรบอที่ นี่ออย
อืม
น้องน้ำหวาน
น้ำหวานเขาจะรวมกลุ่มเพื่อนกันที่เป็นประเภทเดียวกันเพื่อจะได้เข้าใจเนี่ยเห็นเสื้อคุณพ่อใส่ไหมครับนี่เป็นเสื้อฝีมือของน้องๆที่พี่นายพูดถึงเมื่อกี้นะครับก็จะมีรูปน้องนายที่วาดอยู่ด้วยแล้วเราก็เอารวม
เออเออไว้ไว้ใจดูดาว
ใช่ แล้วก็มาทำเป็นเสื้อจำหน่ายเพื่อให้มีรายได้นะครับอย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบนี้ขายดีไหมคะ
โอ้ดีมากเลยล่าสุดเนี่ยรูปนี้ก็จะมีฝีมือของพี่แอนโทเนียด้วยนะ อ่าที่เป็นได้รางวัลอันดับสองนะครับที่ประกวดนางงามล่าสุดเนี่ยนะครับแล้วไปประมูลแล้วก็ได้เงินมาเข้าสมาคมด้วยนะครับประมูลไปตัว ห้าหมื่น บาทนะครับ
อันนี้มีมีเฮียเชีย
อย่างเงี้ย
วิวชัยตุเทียบ
อ่า
เฮีย
เสื้อก็มีเพื่อนเพื่อนบางคนก็
นนวิว
ใช่อย่างเขาเล่าถึงว่าน้องวิวเนี่ยเพื่อนเขาก็ไปทำเสื้อแบบนี้เหมือนกัน
เฮีย
แล้วตั้งชื่อแบรนด์เขาว่าลูกเจี๊ยบอะไรเงี้ยครับอืม
เออตุเทียบ
นอกจากนั้นเนี่ยเวลาเราก็จะมีกลุ่มพวกน้องๆเหล่านี้เมื่อรวมตัวกันเนี่ย เราก็จะมีกองทุนหรือกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเป็นคนดูแลน้องๆเหล่านี้ทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ภายใต้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เราก็เลยตั้งเป็นสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับโดยทำกิจกรรมให้น้องๆเหล่านี้
อืม
ได้ไปแสดงตามสถานที่ต่างๆเดี๋ยวนี้ตอนเปิดงานเนี่ยสามารถติดต่อน้องนายไปเล่นมายากลได้นะครับชวนเพื่อนๆไปเต้นไปอะไรเงี้ยนะครับไปเปิดตัวสินค้าหรืองานวันเกิดเนี้ยนะครับอย่างน้องมาตาบอกว่าปีนี้ครบรอบวันเกิดอยากจะมีเพื่อนๆเหล่านี้ไปเล่นโชว์ติดต่อมาได้นะครับก็จะเป็นงานที่เขารับจ้างทำ
อันนี้โจมามาโจจากแม่มด
อ่าโทรหาคุยคุณมุ่งคุณแม่ที่เขารับผิดชอบก็จะนัดอย่างวันที่เก้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่จะถึงเนี่ยนะครับเราก็จะไปเล่นที่รัฐสภานะครับ
โอ
ไปโช้ว์ให้กับสสให้กับรัฐมนตรีดูอย่างเงี้ยครับอ่าคือน้องๆเหล่านี้ก็จะมีโอกาสในการที่จะได้ไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ
แล้วพี่นายได้ไปด้วยไหมคะ
จริงๆครับ ไปครับไป
อ่ะ ไปอ่ะมีหมวย
เพราะ ใช่
พอพอพออ่ะ
พลอยด้วยอะไรด้วยก็คือตอนนี้เราจะใช้เรียกว่าเป็นเหมือนนะครับการแสดงความสามารถนะครับหรือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของกลุ่มสติปัญญาเพราะว่าเราอยากให้เขาเหล่านี้นะครับได้แสดงศักยภาพที่ตัวเขามีอยู่เนี่ย น้องบางคนเล่นโขนเก่งมากเลยนะครับ
ค่ะ
บางคนรำมโนราก็มีมีอยู่คนหนึ่งที่เป็นคนขอนแก่นนะครับก็เป็นเพื่อนกับน้องนายเนี่ยเต้นไมเคิลแจ็คสัน เขาอยู่บ้านดูจาก YouTube เนี่ยก็เต้นเก่งมากโชว์
เออ เออพี่พี่เอิร์ธ
อ่าเนี่ยครับ
เออพี่อิน
อืมพี่เอิร์ธของพี่หญิงเนี่ยเขาก็ที่น้องนายพูดถึงอยู่ใช่ครับ
อินตัวแทน
อืม แล้วสมาคมเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเหรอคะ
ก็เกิดจากการที่เรารวมตัวกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต่างคนต่างทำทำเดี่ยวๆมันไม่มีพลังเมื่อเรามารวมตัวกันปุ๊บเนี่ยนะครับสังคมก็จะเริ่มเข้าใจนะครับพวกเรามากขึ้นเราก็อยากที่จะแบบ เปิดออกไปโลกภายนอกเพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยเขาก็จะแบบพอเจอน้องเหล่านี้ก็จะบูลลี่กัน
ค่ะ
จะล้อกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่กล้าออกจากบ้าน
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้เราก็เลยพยายามที่จะเปลี่ยนสังคมใหม่ว่าโอเคงั้นเรามาฝึกน้องของเราให้กล้าออกจากบ้านดีกว่า
ค่ะ
เราก็เลยการ ให้ดึงความสามารถเขาออกมาให้ได้แต่ละคนก็มีความแตกต่างกันไปนะครับน้องบางคนก็แบบโอ้ เล่นขิมตีขิมเก่งมาก
เออเออเออ
นะครับ
พี่โจแก้วครับ
อ่าข้าวแก้วอย่างเงี้ยฮะ จำขิมโดยไม่ต้องดูโน้ตเลยร้อยกว่าเพลงอย่างเงี้ยก็จำได้อย่างเงี้ยฮะ บางคนถ้าเจอไปเปิดดูใน YouTube น้องแฮมมี่จะเป่าแซกโซโฟนเก่งมากเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะแบบเออพัฒนาเขาทุกๆด้านขึ้นมาให้ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของศูนย์บริการคนพิการนะคะถ้าตามกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยก็ระบุชัดเจนในเรื่องของการกำหนดให้มีศูนย์บริการคนพิการนะคะอยู่สองประเภทก็คือศูนย์บริการคนพิการจังหวัดนะคะซึ่งก็เป็นส่วนราชการที่จะมีอยู่ทั่วประเทศนะคะเจ็ดสิบหกจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปนะคะซึ่งสามารถจัดตั้งได้โดยในส่วนของที่เป็นทั้งหน่วยงาน ท้องถิ่นนะคะแล้วในส่วนของที่เป็นหน่วยงานภาครัฐรวมถึงองค์กรคนพิการเนี่ยค่ะก็สามารถจัดตั้งเป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปได้นะคะซึ่งความสำคัญเนี่ยค่ะก็ถือว่าศูนย์บริการคนพิการเนี่ยจะเป็นกลไกสำคัญในการที่จะช่วยเหลือนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้คนพิการในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่ห่างไกลหรือว่าในพื้นที่อำเภอเมืองต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการสวัสดิการแล้วก็รวมถึงสิทธิต่างๆนะคะได้อย่างทั่วถึงรวดเร็วนะคะดังนั้นเนี่ยหน้าที่สำคัญของศูนย์บริการก็คือในเรื่องของการสำรวจค้นหานะคะคนพิการให้เรามีข้อมูลถังข้อมูลในเรื่องของคนพิการในระดับพื้นที่แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการที่จะไปร่วมส่งเสริมนะคะในเรื่องของสิทธิสวัสดิการต่างๆให้คนพิการในพื้นที่ที่เราดูแลเนี่ยค่ะ ได้รับสิทธิสวัสดิการได้อย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียม โดยที่เราใช้กลไกศูนย์บริการเนี่ยเพื่อให้สามารถที่จะไปให้บริการกับคนพิการได้อย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมค่ะ ในส่วนของศูนย์บริการคนพิการจังหวัดนะคะ ก็คือเรามีทั่วประเทศนะคะ เจ็ดสิบหก จังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครนะคะ เรามีหนึ่งแห่ง จังหวัดละหนึ่งแห่ง แต่ในส่วนของศูนย์บริการคนพิการทั่วไปนะคะ อันนี้ตัวเลขกลมๆปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ สามพัน กว่าแห่งนะคะ ใน สามพัน กว่าแห่งก็มีทั้งในส่วนที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐรวมถึงองค์กรด้านคนพิการค่ะ ก็กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศแต่อาจจะไม่ยังไม่ครบในส่วนของทุกตำบลหรือทุกอำเภอค่ะ ในส่วนของบริการ One Stop Service ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญนะคะของทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ที่เรามุ่งที่จะพัฒนาเรื่องของระบบบริการให้กับคนพิการนะคะ มาใช้บริการได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยที่ลดภาระค่าใช้จ่ายของคนพิการในการเดินทางมานะคะ ปกติแล้วค่ะ การที่คนพิการจะเข้าถึงสิทธิสวัสดิการได้ลำดับแรกนะคะ ก็คือเราต้องมีบัตรคนพิการใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยคนพิการจะต้องไปที่โรงพยาบาลลำดับแรกเพื่อที่จะไปขอเอกสารรับรองความพิการนะคะ จากนั้นถึงจะมาที่สำนักงานพมจ.จังหวัดนะคะ หรือศูนย์บริการคนพิการเนี่ยแหละ เพื่อที่จะมายื่นคำขอที่จะออกบัตรประจำตัวคนพิการ จากนั้นคนพิการก็อาจจะต้องกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปเปิดสิทธิ์เรื่องของการรักษาพยาบาล หรือกลับไปที่ท้องถิ่นหรือเทศบาลหรือสำนักงานเขตต่างๆ เพื่อที่จะไปเปิดสิทธิ์ในเรื่องของการรับเบี้ยความพิการ ดังนั้นเนี่ยนโยบายของเรื่องการขับเคลื่อน One Stop Service เนี่ยค่ะ ก็จะมาช่วยในเรื่องของตรงนี้ก็คือไปที่โรงพยาบาลณจุดเดียวค่ะ ตรงนี้เองก็คือไปได้ทั้งเอกสารรับรองความพิการ ออกบัตรประจำตัวคนพิการ แล้วก็เชื่อมต่อในเรื่องของสิทธิ์การรักษาพยาบาล แล้วก็อนาคตนะคะ เร็วๆนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานงานกับกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ในเรื่องของการที่จะเชื่อมต่อในเรื่องของข้อมูลแล้วก็ระบบนะคะ การรับเบี้ยคนพิการไปด้วยเลยในในคราวเดียวกัน ก็เลยเป็นที่มาของระบบ One Stop Service ค่ะ ก็ในส่วนของตัว One Stop Service นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราขอความร่วมมือนะคะ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ โดยกรมการแพทย์เนี่ยค่ะ ประสานในเรื่องของการที่จะมีโรงพยาบาลประจำจังหวัดจังหวัดละหนึ่งแห่งนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเราก็กระจายทั่วประเทศแล้วนะคะ ในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะเราก็ประสานกับทางกทมนะคะ เป็นหลักในเรื่องของการที่จะขยายกับโรงพยาบาลของทางสังกัดกรุงเทพมหานครในการที่จะมาร่วมนะคะ เข้าโครงการในเรื่องของตัว One Stop Service เช่นกันนะคะ ก็ปัจจุบันก็ดำเนินการไปได้ทั้งหมด สิบเอ็ด แห่งนะคะ ในส่วนของกรุงเทพมหานคร ส่วนในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยก็รวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งค่ะในส่วนของศูนย์บริการคนพิการทั่วไปค่ะ อย่างที่นำเรียนนะคะ หน่วยงานที่สามารถจัดตั้งได้เนี่ยค่ะ เรามีอยู่ประมาณสองประเภทนะคะ ก็คือประเภทแรกก็คือเป็นหน่วยงานภาครัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะมาขอรับการขึ้นทะเบียนเป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปได้ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นองค์กรด้านคนพิการ อันนี้ก็สามารถที่จะมาดำเนินการในเป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของภาครัฐเนี่ยสามารถยื่นขอการเป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปได้เลยนะคะ แต่ในส่วนขององค์กรคนพิการเนี่ยต้องผ่านการรับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการก่อน แล้วถึงถึงจะมาดำเนินการเป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปได้ค่ะ ปัจจุบันนะคะในส่วนของศูนย์บริการคนพิการทั่วไปค่ะ เรามีอยู่ประมาณ สาม พันหกร้อยห้าสิบสี่ แห่งทั่วประเทศค่ะ ในการจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการทั่วไปแต่ละหน่วยงานนะคะ ที่ยื่นคำขอมาเนี่ยก็จะมีสถานที่ติดต่อนะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่ออยู่แล้วค่ะ ก็สามารถตรงนี้ก็จะฝากไว้อยู่ที่เว็บไซต์ของทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
พบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ